Mr.Shirokuma.
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ย่านโซกิกันนะคะ คนที่มาเยอะแยะเพราะเป็นช่วงวันหยุดโกลเด้นวีคเลยนะคะเนี่ย
โอ้
เข้าสู่ช่วง Golden Week 2 วันสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้
Golden Week คืออะไร ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือช่วงเวลาวันหยุดหลายๆวันติดต่อกันน่ะ
หืม
อะไรน่ะ วันหยุดเฉพาะกลางคืนงั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น วันหยุดก็คือได้หยุดทั้งวันเลย นี่อย่าบอกนะว่าเธอไม่เคยมีวันหยุดเลยน่ะ
เฮ้
ไม่จริงใช่ไหม โลกเก่าของเธอนายจ้างเอาเปรียบเธอขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ตัดสินใจละ วันนี้ผมจะพาเธอไปพักผ่อนเอง โอกาสดีเลยที่จะพาเบอร์หน้าไปโลกภายนอก ถึงจะเป็นวันหยุด แต่ก็ยังมีคนออกมาทำงาน สุดท้ายก็ต้องไปเบียดกันบนรถไฟอยู่ดี เอ๊ะ คนพวกนี้เป็นทาสด้วยเหรอ อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ ดูนี่สิ ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้แล้วล่ะ มันคงดูแปลกตาสำหรับเธอสินะ เท่าที่ดูในเน็ตมาร้านน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อ นั่นไง
ว้าว
เนี่ยเหรอร้านที่หนุ่มสาวเขานิยมกันในสมัยนี้ ดูเหมือนว่าเบอร์น่าก็น่าจะชอบเหมือนกันนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาสองคนครับ
ที่นั่งคู่รักว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวฉันจะนำทางไปให้เอาไหมคะ
ขอเป็นที่นั่งปกติก็พอแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
คู่รักอะไรกันเล่า
เฮ้ย ดูสิ ดูสิ ผู้หญิงคนนั้นสวยจริงๆ
ใช่ สวยมาก น่าจะเป็นชาวต่างชาติ แต่ว่าแฟนหนุ่มของเธอดูเหมือนเด็กเนิร์ดเลยแฮะ
รอบก็มีแต่กลุ่มผู้หญิง ไม่ก็คู่รัก ถ้าคนอื่นมองเรามาก็หมายความว่าจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า
ว้า
ขอโทษยังเลือกอันที่ชอบไม่ได้งั้นเหรอ ให้ตายเถอะ นี่มันยอมรับไม่ได้ ฉันเป็นหมอในอนาคต เทียบกับคู่รักพวกนั้นไม่ได้หรอก
ขอโทษที่ทำให้รอค่ะคุณลูกค้า
กินได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ถ้าเธอกินเสร็จเราต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุด
ออม
เฮ้
ดูสิ ดูสิ คู่รักตรงนั้นมีอ้ามกันด้วย
ฟังนะ อย่าทำแบบนี้ตอนอยู่ข้างนอกเด็ดขาด เอารีบกินเข้าซะสิ ยังไงก็ไม่ยอมกินสินะ <coughs> ดีละ ฟังนะ นี่คือการชิม เธอช่วยชิมไปหน่อยได้ไหม เผื่อมีอะไรบางอย่างผิดปกตินะ
อืม
ถึงจะรู้สึกผิดกับร้านไปหน่อย แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ ก็ไม่ยอมกินดีๆสินะ
อ้อม นี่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 
เข้าใจแล้วล่ะ ดูท่าทางเธอน่าจะชอบแฮะ ง่ำโห ไม่เลวเลยนี่เจ้านี่ ถึงวันๆเราเอาแต่เรียน นานๆทีมีเวลาแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน
เฮ้ อ๋อ
อร่อยมากเลยนะ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาที่พวกเราจะไป ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ อย่าแกล้งกันสิ
ดูตรงนั้นสิคู่รักทะเลาะกัน
ทำผู้หญิงร้องไห้ด้วยนะนั่นน่ะ
แบบนี้แย่แน่ ก่อนอื่นก็ต้องทำให้หยุดร้องไห้ก่อน ทำไงดีล่ะ คิดเข้าสิ เบอร์น่า อย่าร้องไห้ไปสิ อุตส่าห์ได้มีเวลาวันหยุดทั้งที เรามาสนุกด้วยกันดีกว่า นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อย่างน้อยก็ทำให้เธอหยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
เฮ้ยดูสิ จูจีกันใหญ่เลย
นกน้อยอย่าร้องไห้ได้แล้วนะ
มีรูปหัวให้กันด้วย ช่างอ่อนโยนจริงๆ
เด็กมัธยมนี่มันน่ารักจริงๆเลยนะ
ขอบคุณสำหรับอาหาร เราเหมือนคู่รักกันตรงไหน ฉันมันหนอนหนังสือ สุดท้ายก็ต้องไปอ่านหนังสืออยู่ดี ให้ตายเถอะไม่เคยอับอายขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันยอมตายดีกว่าถ้าให้เพื่อนร่วมชั้นมาเห็นเข้า
ทาฟาคากิคุงงั้นเหรอ
ไม่เข้าใจเลยสักนิด ถ้าไม่รีบทำไม่เสร็จแน่ เมื่อวานก็เอาแต่เที่ยวเล่นทั้งวัน ต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธิ เมื่อวานนี้โคตรน่าอาย ถ้ามีคนรู้จักมาเห็นเข้าแล้วก็ รอแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องไปเปิด เดี๋ยวผมไปเปิดเองเธอไม่ใช่ทาสซะหน่อย อาซามิซังทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
แม่ของฉันบอกให้เอามาให้น่ะ
อาซามิคาเอเดะเธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นของผม ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บ้านเราอยู่ใกล้กันนี่นา
โห น่าอร่อยนะเนี่ย
แล้วนี่ใครอ่ะ
ว่าแล้วต้องถาม แบบนี้ไม่ดีแน่ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำชามาให้ดีกว่า ใครจะไปคิดหรอว่าเพื่อนร่วมชั้นจะมาบ้านตัวเอง คุณอาซามิสงสัยจนตาแข็งไปหมดแล้ว หรือว่าเธอจะได้ยินก่อนเข้าบ้าน เอาไงดีกับสถานการณ์แบบนี้ล่ะ
จีเอาผู้หญิงมาเป็นทาส
ไม่ดีแน่ โดนประณามแน่ๆเลยเรา
ผู้หญิงคนนั้นใครกันน่ะทั้งๆที่ฉันก็มาก่อนแท้ๆนี่มันอะไรกันทาสเคกิคงไม่ใช่ว่าเป็นเด็กเรียนหรอกเหรอคนสวยคนนี้คือใครนางแบบชาวต่างชาติงั้นเหรอเราต้องรู้ให้ได้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้
ต้องแนะนำให้รู้จักสินะ เบอร์หน้าทางนี้
เรียกชื่อต้นกันด้วยทีกับฉันยังเรียกนามสกุลโดนแซงซะแล้ว
เธอคือด้วยเหตุผลบางอย่างที่บ้านเธอเลยถึงมาอยู่ที่นี่ ดูเธอสงสัยมากกว่าเดิมอีก ที่พูดมาคงไม่เชื่อกันสินะ ไม่สิ คือว่า
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวผมทำเอง เอาส่งมา เอาหน้าไม่ต้องหรอก ม็อบเขาให้ นี่เธอน่ะ ไม่ต้องทำหรอกนะ แย่มาก นี่มันแย่มาก เราต้องทำให้เบอร์หน้าไม่แสดงนิสัยทาสออกมา
อะไรกันจะมาหวานต่อหน้าฉันนำเพื่อ
หรือว่าเธอจะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ฉันต้องทำยังไงดี หรือว่ามันสายไปหมดแล้ว
จะมาหวานต่อหน้าต่อตาฉันทำไมทัศคาจิคงไอ้โง่
คือแบบว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ เบอร์หน้าก็แค่รูมเมท
โลเมดบ้านป้าแกสิ นี่ทาซาคาจิคุงที่จริงแล้วฉันเห็นทาคาซากิคุงกับผู้หญิงคนนี้ที่คาเฟ่เมื่อวานตอนแรกก็คิดว่ามองผิดไปแต่ดูดีๆเป็นเรื่องจริงสินะทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่
ชิบหายแล้วเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เอาเป็นว่าต้องแถไปก่อน ทำยังไงก็ได้ ให้เธอคิดว่าเบอร์หน้าไม่ใช่ทาส เข้าใจแล้วที่พวกเราไปนั่งเมื่อวานก็เพราะว่าผมก็แค่อยากทำให้เบอร์หน้ามีความสุข ใช่ที่เบอร์หน้าป้อนคาเฟ่ไม่ใช่เพราะว่าผมบังคับแต่เธอทำด้วยความเต็มใจของเธอเองนะแต่อย่าเข้าใจผิดไปล่ะพวกเรามีสถานะเท่าเทียมกันไม่ได้กดขี่กันเลยทั้งหมดก็แค่นี้แหละเข้าใจใช่ไหม
ใช่ฉันเข้าใจแล้ว
เอ๊ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะนี่เราพูดอะไรผิดไปหรอ
งั้นฉันไปละ
เดี๋ยวก่อนอย่างน้อยก็ดื่มชาก่อนไหมล่ะ
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมาเปิดแฟนต่อหน้าต่อตาฉันแบบนี้ ตั้งใจเรียนเป็นมิตรจิตใจดีทั้งๆที่เป็นจุดดีของเขาแท้ๆฉันรู้จักทาซาคาจิดีที่สุดทำไมจู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็จะมาแย่งไปทั้งหมดงั้นหรอมีอะไรล่ะเอ๊ะ ทำอะไรน่ะ
ขอโทษขอโทษนี่คือนิสัยของเบอร์น่าน่ะเธอชอบทำอะไรแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง
นิสัยนั้นเหรอ ทั้งๆที่เราก็ทำตัวแย่ขนาดนี้ แต่เธอก็ยัง ทำดีกับเรางดงามอะไรขนาดนี้ ฮ่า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 
เฮ้
ฉันเข้าใจและยอมรับทุกอย่างฉันจะไม่ถามอะไรทั้งสองคนอีกแล้วล่ะทาซาคาจิคุงกับเบอร์น่าขอให้ทั้งสองคนมีความสุขอันเป็นนิรันดร์เลยนะไว้เจอกันที่โรงเรียนล่ะ
ไว้เจอกัน
มีสายรุ้งบนฟ้าด้วยเหรอวันนี้
ความสุขอันเป็นนิรันดร์คนที่พูดแบบนั้นควรเป็นงานแต่งไม่ใช่หรอตรงนู้นคือโรงเรียนส่วนตรงนั้นคือสถานีตำรวจยังไงก็จำไว้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนส่วนเธอก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว
นี่ นะ
ตรงนั้นหรออ๋อนั่นคือร้านสะดวกซื้อนี่ช่วยถามทีละอันได้ไหมเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังมากินข้าวก่อนดีไหม กับข้าวไม่มีอะไรเลยนี่หว่านั่นสิมีส่วนของเบอร์หน้าเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ต้องออกไปช้อปปิ้ง ไม่ต้องคิดมากหรอกช่วยไม่ได้งั้นผมออกไปซื้อของเอง
นี่
เอ๊ะนี่เธอจะไปเองงั้นหรอให้ไปคนเดียวยังไม่ไหวหรอกมั้งนั่นสิหลังจากที่ผมไปโรงเรียนเบอร์หน้าก็ต้องใช้ชีวิตแค่คนเดียวงั้นก็ต้องฝึกเธอตั้งแต่ตอนนี้เบอร์หน้า งั้นก็ฝากด้วยนะส่วนของที่จะซื้อผมเขียนไว้ในนี้หมดแล้วจะให้ไปซื้อของแค่ใกล้ๆแต่ยังไงก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีเอาเถอะร้านก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ้า
เฮ้ แย่ละมันใช้เวทมนต์อะไรตรงนี้ต้องเข้าไปหยุดไม่สินั่นกำลังหักห้ามใจตัวเองงั้นหรองั้นก็ดูสถานการณ์ต่อไปดีกว่า
ถ้าไม่รังเกียจจะลูบหัวเจ้านี่ก็ได้นะแม่สาวน้อย เอาน่าเอาน่ามันไม่กัดหรอก
เอ๊ะอืม
อย่างน้อยก็ผ่านสถานการณ์แบบนี้ได้ ถึงสักทีที่เหลือก็แค่ซื้อของแล้วไงเยนั่นถึงไปคิดตังค์ด้วยตัวเองล่ะแคชเชียร์ก็อยู่ตรงนั้นนะ
สแกนรายการของคุณ กรุณาใส่เงินสด
เหลือจะเชื่อเลยแฮะขอโทษเครื่องคิดตังค์เนี่ยนะเอาเถอะอย่างน้อยก็ซื้อของเป็นเราต้องรีบกลับก่อนเบอร์หน้า
โอ้ยลุกไม่ไหว
ลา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 
เก่งมากเลยนะเธอเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เบอร์น่าผมขอโทษที่ออกไปโดยไม่บอกเธอขอโทษจริงๆเอ๊ะ จะบ้าหรือไงฉันจะไปทิ้งเธอลงได้ยังไงกันเล่าเราก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยแฮะ อ๋อนี่เบอร์น่าทำอะไรอยู่นะเช้าขนาดนี้ว้า สายแล้วสายแล้วสายแล้วเบอร์น่าทำไมเธอถึงไม่สิไม่ใช่ความผิดของเธอเอาเป็นว่าจะกลับมาตอนเย็นๆไปก่อนนะ ขนมปัง2 อันค่อยเอาไว้กินวันพรุ่งนี้
ว้าว
เกิดอะไรขึ้นทาซาคากิคุงครูไม่เคยเห็นเธอมาสายเลยสักครั้งเลยนะ
ขอโทษครับแย่ชะมัดมาสายจนได้สินะเรา
เกิดอะไรขึ้นกับนายล่ะช่วงวันหยุดยาวเอาเวลาไปเล่นทั้งหมดเลยหรือไง
ชิกะแล้วนายล่ะ
แน่นอนช่วงวันหยุดยาวทั้งทีฉันก็ต้องไปเที่ยวเล่นกับสาวๆต่างโรงเรียนอยู่แล้วล่ะคนบ้าเรียนแบบนายคงไม่มีแบบฉันละสิ
ครับครับครับ
แกน่ะตอนนั้นยังหัวโล้นๆตอนนี้ทำมาเป็นจีบสาวเลยนะ
แกเองก็ออกจากชมรมฟุตบอลเหมือนฉันนี่นา
ฉันทำไปก็เพื่อการเรียนนะเว้ย
พอทุกคนขึ้นม.ปลายก็เริ่มสนใจเพศตรงข้ามกันหมดเลยสินะผมคงไม่มาสนใจเรื่องนี้หรอกนะเอาเวลาไปเรียนดีกว่า หื
ใครกันนะผู้หญิงคนนั้น
โคตรจะน่ารักเลยเป็นชาวต่างชาติงั้นเหรอ
คงเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนละมั้ง
แย่ละแล้วไงเบอร์หน้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ขนมปังงั้นเหรอ
ไฮ้ไฮ้ได้โตรู้จักผู้หญิง น่ารักขนาดนี้ด้วยเหรอ เป็นอะไรของนายกันนะชิกะ
คนสวยขนาดนี้มีธุระอะไรกับใครโตงั้นเหรอ
ทั้งสองคนเป็นแฟนกันสินะ
ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะตอนนี้เธอรีบกลับบ้านไปเถอะ
เอ๊ะชุดนั่นมันของใครโตไม่ใช่หรือไง
เอ๊ะ แบบนั้นก็แปลว่าเป็นแฟนกันนะสิแถมยังอยู่ด้วยกันอีกเหลือจะเชื่อทาคาซากิคุง
ไม่ใช่โว้ย
นักเรียนม.ปลายแต่กลับพาแฟนเข้าบ้านสุดยอดไปเลยทาคาซากิคงนี่แกทำตัวแปลกๆอีกแล้วนะ
นี่ทุกคนใจเย็นก่อนนะ
อาซามิซังอาซามิรู้เรื่องทุกอย่าง ขอร้องแหละอธิบายให้ทุกคนเข้าใจทีอาซามิซังช่วยอธิบายเรื่องของพวกเราให้ทุกคนฟังที
สิ่งที่ฉันจะพูดมีแค่ข้อเดียวความสัมพันธ์ของทาซากิคุงกับคนคนนี้ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะ
มันเป็นยังไงกันแน่นี่
ว้าฉันคิดไว้แล้วเชียวไคโตะจะมีแฟนน่ารักขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะนี่แกแหละจะทำให้ตกใจกันสิ
หนวกหูชะมัดดีแล้วทุกคนจะได้หายเข้าใจผิดสักที
พวกเขาไม่ใช่แฟนธรรมดาแต่ถึงขั้นจะแต่งงานกันในอนาคตด้วยล่ะ
ยกโทษให้ฉันทีเถอะไคโตะคุงขอโทษที่เสียมารยาท
เป็นอะไรของแกอีกอะทีนี้ อันที่จริงแล้วฉันก็แค่ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ไม่เคยไปกับผู้หญิงคนไหนเลย แล้วอีกอย่างก็ยังเล่นกับเด็กประถมแถวบ้าน
เออเข้าใจแล้วช่วยหยุดก้มหัวทีนี่ช่วยฟังทีเถอะผมกับเธอคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย
อ๋อ อืม นี่
จะให้ผมพูดยังไงกันล่ะเอ๊ะอะไรเหรอจะให้ถือเจ้านี่
เป็นทาสงั้นเหรอ
เออ
ไคโตะสุดยอดไปเลย
โรคจิตสุดๆ
ไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคน
ไทยสังคมน่าขยะแขยง
อย่าเข้าใจผิดไปล่ะเธอเป็นทาสจริงๆเอ้ยไม่ใช่ช่วยอยู่ทำตัวห่างเหินกันสักทีเถอะนะ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายให้ทุกคนฟังทีหลังแล้วกันเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกยังไงซะเจ้าพวกนั้นก็คบกันตั้งแต่ประถมแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเธอยังอุตส่าห์เอาข้าวกลางวันมาให้ผมขอบใจนะเบอร์น่าถึงความจริงผมจะสนใจในเพศตรงข้ามเล็กน้อย สุดท้ายแล้วทุกคนก็ตกหลุมรักกันอยู่ดี ตัวผมกับเบอร์น่าเนี่ยนะ เบอร์น่า ขอชุดผมคืนด้วยนะ
เอ๊ะ
แม่ครับคือว่าเราทั้งสองเป็นแฟนกันใครจะคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ล่ะ ย้อนเวลากลับสักเล็กน้อยไปเรียนแค่วันเดียวก็ต้องหยุดหลายวันเหมือนเดิมรู้สึกมันเหมือนกับว่ายังคงเป็นวันหยุดยาวเหมือนเดิมเลย หืม วันนี้คงไม่ต้องใช้เจ้านั่นแล้วล่ะ เพราะเมื่อวานเป็นวันธรรมดานับตั้งแต่เมื่อลืนผมก็ต้องไปเรียนปกติแล้วเพราะงั้นวันนี้ชิบหายแม่จะมานี่ก็ใกล้ถึงเวลาที่แม่จะมาลืมไปซะสนิทเลยแล้วจะอธิบายเรื่องเบอร์น่ายังไงดีล่ะถ้าผมพูดความจริงไปแม่คงคิดว่าเราเป็นบ้าแน่แค่เรื่องที่โรงเรียนก็ปวดหัวแทบแย่ต้องหลอกทุกคนให้เชื่ออีก
แฟนสาวเหรอ
แฟนสาวเหรอ
เบอร์น่าช่วยฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดที กลับมาเวลาปัจจุบันทาคาซากิโมมิจิคือแม่ของผมเอง
แฟนของไดโตะคุง
ใช่ครับขอโทษทีที่ไม่ได้บอกแม่แล้วก็พาเธอกลับมาอยู่บ้านฟังนะเบอร์น่าแค่ทำตามสิ่งที่ผมพูดก็พอแล้วหลอกว่าเป็นแฟนกันต้องโดนกดแน่ๆที่ลูกชายแค่ม.ปลายแต่กลับเอาแฟนมาอยู่ด้วย
ไดโตะคุง ว้าว ไปหาแฟนน่ารักแบบนี้ได้จากที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะแม่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่หนูน่ะมาจากที่ไหนเหรอ ดวงตาสวยมาก ตัวก็ผอมเรียวแถมยังดูดีอีก หุ่นแบบนี้แต่งตัวเล็กน้อยใส่เครื่องประดับนิดหน่อย ออกมาน่ารักเลยนะเนี่ย แต่ว่าชุดสตรีทฟู้ดก็ดูดีแฮะ บางทีก็โลทิสโลลิต้าด้วย หนูน่ะสนใจมาเป็นนางแบบไหมจ๊ะ
แม่ผมทำงานเกี่ยวกับถ่ายแบบถ้าเจอคนน่ารักน่ารักหน่อยก็จะเป็นแบบนี้แหละโทษทีนะยังดีนะที่เธอไม่บ้าน่ะ
โจโจโจ
ไดโตะคุง มีลูกน่ะ
เฮ้
ทั้งที่แฟนท้องร้องซะขนาดนั้น แต่กลับไม่สนใจอะไรเลย แม่คนนี้จะไม่ยอมให้ลูกสาวหิวเด็ดขาด
ไม่ใช่ลูกสาวของแม่ซะหน่อย
อิตากิมะ นี่หนูน่ะ ชื่อเบอร์น่าใช่ไหม ถึงจะเป็นแค่ของเหลือ แต่ว่าก็ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
อ๋อ
เอ๊ะแย่แล้ว หลุดนิสัยปกติไปซะแล้ว
จะป้อนเหรอ ขอบใจจ้าเริ่มมาตาฉันแล้วอ้าม เป็นอะไรไปน่ะไม่ต้องเกรงใจแม่หรอกนะ
เป็นแบบเดิมอีกแล้วสินะ
มานี่ ไม่ต้องเกรงใจหรอกอะทานเข้าไปได้แล้ว
น้ำ
เก่งมากอะนี่อีกคำ
พลังของความเป็นแม่ไม่สามารถปฏิเสธได้สินะ
ขอบคุณสำหรับอาหาร
เดี๋ยวผมทำความสะอาดเอง
จริงเหรอขอบใจนะ ได้โตะคงเนี่ย น่ารักขึ้นมากเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่กลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็แม่อยากอยู่ต่อคุยกับเบอร์หน้าอีกหน่อยนะ อุ๊ย เข้าใจแล้ว ช่วงวันหยุดยาวทั้งที ก็อยากอยู่กับแฟนสินะ ฮึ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 
รีบกลับไปได้แล้ว
จ้าจ้าจ้า นี่ได้โตะคง นานๆทีก็แวะกลับมาบ้านหน่อยนะลูก
เออ
งั้นไปละนะ นานๆทีเจอกัน โตขึ้นมากเลยนะ หมอม้าคนนี้รู้สึกเหงาชะมัดโอเอ๊ะ หรือว่าจะมาบอกลาแม่งั้นเหรอ เบอร์หน้าจัง แม่ขอฝากไดโตะคุงด้วยนะ ถึงจะตั้งใจเรียนขนาดไหน แต่ก็เป็นแค่เด็กม.ปลาย ถ้ามีเด็กผู้หญิงที่ชอบอยู่ข้างกาย ก็คงมันเข้มแข็งขึ้นเยอะแน่ๆเลย เมื่อไหร่ที่ไคโตะกลับบ้าน เบอร์หน้าก็มากินข้าวด้วยกันอีกนะ
ณอีกด้านหนึ่ง นี่เบอร์น่าช่วยหยิบผ้าเช็ดจานให้หน่อยได้ไหม นี่เบอร์น่าเบอร์น่าอยู่ไหนอะ สำหรับใครที่มีกระตังก็ donate ให้ผมได้นะครับเผื่อตอนที่ 11 ถึง 15 จะมาเร็วขึ้นแล้วก็เอาตังค์ไปจ้างนักพากย์ไอ้เหี้ยจ้างอย่างแพงอะผมไม่อยากใช้ AI แล้ว หายตัว